สวัสดีนะครับทุกท่านวันนี้ผมจะมาชวนคุยนะครับอัปเดตสถานการณ์ข่าวนะทางภูมิรัฐศาสตร์โลกกันนะครับ ก็ความตึงเครียดนะครับระหว่างรัสเซียกับตะวันตกนะครับก็ยังคงอยู่ในระดับสูงนะครับรัสเซียก็มีการขู่นะเรื่องของการใช้นิวเคลียร์หลายครั้งนะครับถ้าทางตะวันตกเนี่ยนะครับยังไม่เลิกนะครับที่จะส่งอาวุธนะโดยเฉพาะพวกบรรดาอาวุธพิสัยไกลเข้ามาช่วยยูเครนแล้วก็ถล่มเข้ามาในแผ่นดินของรัสเซียนะครับ ดูเหมือนว่าทางเนโต้ก็ไม่ได้กลัวอะไรเท่าไหร่นะครับนะก็มีการเตรียมแผนนิวเคลียร์ด้วยนะครับดูข่าวแปลต่างประเทศชี้กันนะครับ แผนลับนิวเคลียร์ของเนโต้ถูกเผยนะครับไอพ่นทอร์นาโดของเยอรมันนะถูกจับภาพกับนิวเคลียร์สหรัฐ เนโต้นะครับกำลังเชื้อเชิญสงครามนิวเคลียร์กับรัสเซียที่ทรงพลานุภาพหรือไม่ถูกจับได้นะครับในปฏิบัติการนั้นไอพ่นเนโต้นะครับฝึกฝนอบรมที่จะบรรทุกนะครับนิวเคลียร์ของสหรัฐ ไอพ่นของเยอรมันนะครับได้ถูกถ่ายภาพนะกำลังบรรทุกระเบิดแรงโน้มถ่วงของสหรัฐ แม้ว่านะครับบรรดาภัยคุกคามซ้ำๆจากรัสเซียการยั่วยุนิวเคลียร์นะครับที่ถูกกล่าวหาของเนโต้นะครับก็ยังต่อเนื่องต่อไป ในล่าสุดนะครับไอพ่นเนโต้เนี่ยได้กำลังฝึกฝนอบรมที่มองเห็นได้ชัดนะครับที่จะบรรทุกระเบิดแรงโน้มถ่วงของอเมริกัน รูปภาพต่างๆกำลังแพร่หลายในขณะนี้นะครับแสดงโชว์ไอพ่นเยอรมันนะกำลังบรรทุกระเบิดนิวเคลียร์ที่ผลิตโดยสหรัฐ อากาศยานลำนั้นนะครับได้ถูกระบุว่าเป็นทอร์นาโดของเยอรมันที่ถูกเกี่ยวโยงในการแบ่งปันทางนิวเคลียร์ภายใต้เนโต้ ทอร์นาโดนะครับสามารถจัดส่งบรรดาอาวุธนิวเคลียร์หรือที่ไม่ใช่นิวเคลียร์ในเวลาต่างๆของความขัดแย้ง บรรดาระเบิดแรงโน้มถ่วงนิวเคลียร์นะครับ บี หกสิบเอ็ด ของสหรัฐได้ถูกใช้ในยุโรปภายใต้ร่มเงานิวเคลียร์ของเนโต้ นิวเคลียร์นะครับยังคงอยู่ภายใต้การควบคุมของสหรัฐแต่ถูกใช้นะครับเป็นการป้องปรามโดยเหล่าพันธมิตรเนโต้ด้วย การฝึกฝนอบรมนั้นมาขณะที่รัสเซียต่อเนื่องต่อไปที่จะขยายคลังแสงนิวเคลียร์ของพวกเขาท่ามกลางบรรดาความตึงเครียดนะครับที่กำลังเพิ่มสูงขึ้น ทอร์นาโดของเยอรมันนะครับได้ถูกมองเห็นกำลังฝึกอบรมนะครับร่วมกับนะผู้ฝึกฝนอบรมระเบิด บี หกสิบเอ็ด ขีดสิบสอง นะที่ฐานทัพแคลิฟอร์เนีย บี หกสิบเอ็ด ขีดสิบสอง นะครับมีคุณลักษณะนะให้ผลการระเบิดสี่ลักษณะแล้วก็เป็นสายพันธุ์ล่าสุดนะครับของตระกูลนิวเคลียร์ บี หกสิบเอ็ด บี หกสิบเอ็ด ขีดสิบสอง จะทดแทนนิวเคลียร์ที่ถูกใช้โดยสหรัฐทั้งหมดในยุโรปนะครับใน สองถึงสาม ปีข้างหน้านะฮะ บี หกสิบเอ็ด ขีดสิบสอง รุ่นใหม่นะได้ขยายอายุใช้งานแล้วก็เพิ่มพูนความแม่นยำนะสำหรับบรรดาผลการโจมตีต่ำเครื่องบินรบไอพ่น เอฟ สามสิบห้า นะครับยังได้ถูกเสริมเพิ่มเติมสู่รายชื่อนะครับของบรรดาเครื่องบินนะที่สอบผ่านที่จะบรรทุกนะบรรดาระเบิด บี หกสิบเอ็ด ขีดสิบสอง เยอรมันนะวางแผนที่จะทดแทนทอร์นาโดด้วยบรรดาไอพ่น เอฟ สามสิบห้า นะจำนวน สามสิบห้า ลำเพื่อที่จะคงรักษาขีดความสามารถทางนิวเคลียร์ ประเทศเนโต้อื่นๆนะครับอย่างเนเธอร์แลนด์ยังได้ดำเนินการฝึกฝนอบรม บี หกหนึ่ง ขีดหนึ่งสอง อีกด้วย กองทัพอากาศหลวงเนเธอร์แลนด์นะครับได้เปลี่ยนจากบินรบนะครับฟอลคอนนะไปเป็น เอฟ สามสิบห้า นะสำหรับบทบาทนิวเคลียร์ ชุด บี หกหนึ่ง ขีดหนึ่งสอง นะครับจะเป็นอาวุธนิวเคลียร์หลักที่สำคัญนะครับของเนโต้สำหรับหลายทศวรรษนะครับที่กำลังจะมานะครับเพราะฉะนั้นข่าวแปลต่างประเทศชิ้นนี้นะครับ ก็เป็นการเตรียมฝึกซ้อมนะครับการใช้อาวุธนิวเคลียร์นะโดยติดไปกับเครื่องบินรบไอพ่นนะครับของเยอรมันนะที่ชื่อว่าทอร์นาโดนะครับก็ เขาก็ฝึกขนอาวุธนิวเคลียร์ไปทิ้งอ่ะนะ อันนี้ภาพถ่ายเขาจับได้ที่ฐานทัพอากาศนะครับที่แคลิฟอร์เนียของสหรัฐนะครับนะเขาก็มาผูกโยงเรื่องราวว่าเอ๊ะมันเป็นการเตรียมพร้อมรบสงครามนิวเคลียร์กับปูตินหรือเปล่าว่าเพราะปูตินเนี่ยขู่มาหลายครั้งหลายหนนะครับแต่ว่า ก็ดูเหมือนว่าท่าทีเนโต้ไม่ได้กลัวอะไรนะครับแล้วตอนนี้เนโต้ก็มีภาพนะหลุดออกมานะว่า มีการนะบรรทุกนะเขาเรียกว่าระเบิดแรงโน้มถ่วงนิวเคลียร์ของสหรัฐเนี่ย นะครับกับไอตัวเครื่องบินรบนะทอร์นาโดของเยอรมันเนี่ยมีการฝึกกันที่สหรัฐเนี่ยเป็นการเตรียมพร้อมรับมือหรือเปล่าถ้าหากสงครามนิวเคลียร์เกิดขึ้นนะครับ ต้องติดตามมันต่อนะครับเพราะว่านี่คือภาพข่าวที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็มานำเสนอกันให้เห็นภาพนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ